สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม เจ็ด รีวิว Toy นะฮะ และเราก็จะมารีวิว dx D-Sword Vega กันนะฮะ นั่นก็คือดาบของเดกะมาสเตอร์ในซีรีส์เดกะเรนเจอร์นั่นเองนะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบการรีวิวของ rare แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ โอเค เราไปดูที่ตัว ดี เอ็กซ์ กันเลยครับ และนี่ก็คือของด้านในที่เขาให้เรามานะครับ มีทั้งหมด สี่ ชิ้นด้วยกันนะฮะ เข็มกลัดตาตำรวจนะครับ และก็ตัวนี้เป็นโซ่ล็อกปากหมานะฮะ รวมถึงตัวที่ใส่ดาบนะครับ และก็ตัวดาบนะฮะ เอาล่ะ มาดูรายละเอียดแต่ละชิ้นกันเลยครับ เริ่มที่นี่ ตราตำรวจนะจ๊ะ ก็เอาไว้เหน็บกับอะไรก็ได้ครับ เพราะว่าด้านหลังนี้เป็นแบบนี้เลย เหมือนกับพวกแท็กป้ายชื่อนะ คือเสียบปั๊บได้เลยนะครับ ก็เป็นพลาสติกนะฮะ แปะสติกเกอร์ แล้วก็มีตรงนี้เป็นสีทองนะฮะ ไม่มีอะไรเรียบๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อมาตัวล็อกปากหมานะครับ หรือว่าโซ่นะฮะ อันนี้เนี่ยสวยมาก เพราะว่าเป็นสีทองนะครับ มันตัดกับตัวดาบได้เป็นอย่างดีเลยแหละนะฮะ ก็จะแปะไปในรูปแบบนี้ครับ เราก็จะเริ่มใส่จากด้านล่างก่อนละกันเนาะ จะได้ง่ายๆนะฮะ อืม โอเค ก็กดให้มันดังแก๊ปนะฮะ ต่อมามันก็จะพอดีล็อกตรงนี้เลยครับ กดลงไป ปึ๊บ แบบนี้นะฮะ สวยเลยใช่ไหม โอ้โห หน้าผมเต็มๆเลยนะฮะเป็นไงคุณผู้ชม สวัสดีนะฮะ นี่นะครับ เท่เลยนะฮะ ใส่ถ่านตรงนี้นะคุณผู้ชม หาแหลมๆมาจิ้มนะครับ ก็จะเจอรังถ่านด้านในนะ ใส่ถ่าน สาม เอ สองก้อนนะครับ เปิดสวิตช์ตรงนี้นะฮะ มันก็จะเนียนตามากๆเลยแหละ เวลาตอนเราเล่นนะฮะ โอเค ยังไม่จบนะ ยังมีตัวที่ใส่ดาบอยู่อีกนะฮะ อธิบายก่อนเดี๋ยวจะไม่เข้าใจนะครับ อันนี้เป็นกระดุมแบบนี้เลยนะ เราก็ใส่ดาบเข้าไป ปั๊บ นี่ครับ ฟึบ นะแล้วก็ล็อก อืม อยู่แล้วทีนี้ ตรงนี้ก็สามารถนำไปเหน็บกับเข็มขัดได้นะจ๊ะ หรือว่าเหน็บกับกางเกงก็ได้นะฮะ เพราะว่ามันดูอเนกประสงค์มากเลยนะครับ ที่เหน็บแบบนี้นะฮะ ทีนี้เราก็มาดูที่ตัวดาบกันเลยนะฮะ แกะออกมา ฟึบ โอเค จากนั้นเปิดสวิตช์นะฮะ ตรงนี้นะจ๊ะ เสียงดังมาก เพราะว่าลำโพงอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ ดังมาก ดังจริงๆนะฮะ มาลองกดเล่นเสียงดูนะ เป็นเสียงเหมือนล็อกนะฮะ ก็คือว่าดาบเนี่ยมันยังไม่ถูกเปิดนะ เลยใช้ไม่ได้นั่นเอง แต่จริงๆเนี่ยมันฟันได้นะ โอเค ต่อไปเรามาเปิดดาบกันนะครับ โดยการกดปุ่มตรงนี้ลงนะฮะ เชดอย่างเท่เลยนะช็อตเมื่อกี้คือแบบป๊าบเหมือนในหนังเลยนะแต่ดาบเนี่ย มันก็เป็นดาบของเด็กนะจ๊ะไม่ได้ยาวมากแต่มันก็ยังดูเป็นดาบนะไม่ได้ดูเป็นมีดสั้นไม่ได้มาแบบกระจึ๋งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้คือยังดูดีอยู่นะครับมาลองกดเล่นเสียงดู มีเสียงฟันทั้งหมดสามแบบด้วยกันนะฮะ ที่น่าเสียดายที่สุดคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชม มันมีอยู่เท่านี้แหละครับ มันไม่มีเสียงท่าไม้ตายนะฮะเสียง Vega Slash ไม่มีนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับเราเล่นเองก็ได้ หุบปาก ปึ๊บ มา เรามาใช้ท่า Vega Slash กันเถอะ แต่จริงๆนะดาบมันเปิดอยู่แล้วล่ะครับตอนจะใช้ท่านะแต่เราอยากได้ความสมจริงอีกครั้งหนึ่งนะฮะ มา โห Vega Slash ย่าอืออือ ร้อยตัวตายให้หมด สุนัขเฝ้าขุมนรกเดกะมาสเตอร์ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว dx D-Sword Vega หรือว่าดาบของ Dekamaster นั่นเองนะฮะลูกเล่นสมัยก่อนนะครับปี สองพันสี่ นะฮะก็มีอยู่เท่านี้แหละคุณผู้ชมไม่ได้เยอะเวอร์วังอลังการเหมือนกับทุกวันนี้นะครับมีเสียงตอนปิดดาบตอนเปิดดาบและก็เสียงฟันอีกสามเสียงนี้ก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะครับในยุคนั้นนะถือว่าย้อนวันวานแต่ว่าทรงอะไรมันสวยมากเลยนะครับรูปร่างหน้าตามันคือผ่านเลยนะถ้าคุณผู้ชมชอบการรีวิวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเพื่อที่ว่าเราจะได้มีคลิปเจ๋งๆแบบนี้มาให้ได้ดูกันอีกนะครับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีรีวิวใหม่ๆมาให้ได้ดูกันทุกสัปดาห์เลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ next review นะฮะสวัสดีครับ